8 เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ย่อมไม่เป็นคนนิยตมิจฉาทิฏฐิ เราได้ยินคำว่านิยตโพธิสัตว์ นี่มาใหม่แล้วนิยตมิจฉาทิฏฐิ หมายถึง พวกที่มีความเห็นผิดอันไม่มีขอบเขต เป็นรากเหง้าของวัฏฏะไม่มีโอกาสหลุดพ้นจากภพ คือมิจฉาทิฏฐิสุดโต่งเลยเนี่ย เป็นผู้ที่ห้ามสวรรค์ห้ามมรรคผลนิพพาน คือหมดสิทธิ์เลยมันไม่เชื่อ ก็มาเกิดมาเป็นมนุษย์ย่อมไม่เป็นเพศหญิงหรือเป็นบัณฑะหรือเป็นกระเทยหรือเป็นบุคคลมีสองเพศ10เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ย่อมไม่ทำอนันตริยกรรมคือกรรมหนักอีก5อย่าง5อย่างคือ ไม่ฆ่าพ่อของตนเอง2ไม่ฆ่าแม่ของตนเอง3ไม่ฆ่าพระอรหันต์4ไม่ทำให้พระพุทธเจ้าทรงห่อพระโลหิต5ไม่ทำให้สงฆ์แตกแยกกันโอ้ยตรงนี้เนี่ย นี่5ข้อของอนันตริยกรรม อยู่ในข้อที่10 11เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ย่อมไม่เป็นคนโรคเรื้อนโรคร้ายแรงโรคเรื้อนคือโรคผิวหนังที่ ไม่สวยงาม12เมื่อกำเนิดในสัตว์แม้เกิดในสัตว์เดรัจฉานก็ย่อม เป็นสัตว์อยู่ในเพศที่กายไม่เล็กกว่านกกระจาบและไม่ใหญ่กว่าช้าง แต่ก็จะไม่เล็กไปกว่านั้นเพราะบารมีนี้ยังคุ้มอยู่ เป็นแต่เพียงว่าบาปมันให้ผลก่อน13ไม่เกิดในขุปปิปาสิกะเปรตคือเปรตผู้หิวกระหาย นิชามตันหิกะเปรตเปรตผู้ถูกความอยากเผาผลาญ และการกันจิกาสูรเปรตชนิดหนึ่งที่ตัวสูงใหญ่มาก เป็นอสูรชนิดหนึ่ง14ไม่เกิดในอเวจีมหานรก และโลกันตนรก อเวจีไม่ไป โลกันตนรกนี่โอ้มืดมากเลยล่ะ มืด คนที่ใจมืดมากๆจะไปอยู่ตรงนั้นแหละ15เมื่อเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์ชั้นกามาวจรก็ไม่เป็นเทวดาผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิ และไม่เป็นเทวบุตรมาร คือบุญส่งผลก่อให้เป็นเทวดา แต่ว่า ถูกอกุศลก็สิงจิต มีความเห็นผิดได้16ไม่เกิดในอสัญญีพรหมคือ ซึ่งเป็นพรหมที่มีรูปร่างแต่ไม่มีความรู้สึกนึกคิด อสัญญีพรหม ที่เขาเรียกว่าพรหมลูกฟักอะไรเนี่ย ถ้าตอนเป็นมนุษย์ เข้าสมาบัติอยู่ในระดับ ไม่สุขไม่ทุกข์ไม่สว่าง ว่างๆในที่มืดว่างๆสงบสงบ ถ้านอนตายตอนนั้นก็ไปนอนอยู่บนโน้นแหละ เป็นกายพรหมนอน ถ้านั่งตายด้วยอารมณ์อย่างนั้นก็ไปนั่งอยู่บนโน้น ไม่รู้เรื่องเลยยาว ถ้ายืนตายด้วยอารมณ์นั้น ก็ไปยืนอยู่บนนั้น นานทีเดียว แต่ก้าวขาแล้วตาย ในทำนองเดียวกัน และไม่เกิดในพรหมสุทธาวาสเพราะพรหมชนิดจะมีแต่พระอนาคามี ซึ่งจะต้องบรรลุเป็นพระอรหันต์ในไม่ช้า17ไม่เกิดในอรูปภพเพราะเป็นอรูปภพที่ กำหนดฌานที่ไม่มีรูป มาเป็นอารมณ์ จะมีอายุยืนยาวมาก ก็จะเสียเวลาในการสร้างบารมี18ไม่ไปเกิดในจักรวาลอื่น เกิดในชมพูทวีป